สวัสดีครับผม พบพ้อกับช่องช่างหนุ่มป่าซางครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน อ่า ทุกคนนะครับผม F ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม ที่ย้ายจากช่องพรานหนุ่มป่าซางที่ อ่า ช่องผมโดนแฮ็กไปเนาะ ก็ยังมาเข้ามาติดตาม กันใหม่อยู่ก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับผม ผมก็ที่ พยายามสร้างสรรค์ผลงานของผม ให้นะครับผมนี่ครับผม ตัวใดที่บ่ผ่านบ่หยังก็คือบ่อยากส่งบ่อยากให้แล้วนะครับผมก็คืออยาก เทสให้มันดีๆแล้วก็ อยากให้ปืนที่มีคุณภาพอ่าส่งออกไปเนาะ เมื่อก่อนนี่อาจสิ บ่บ่ค่อย ละเอียดปานใดช่วงตอนนี้ก็คืออยากสร้างสรรค์ที่ มี คุณภาพขึ้นไปอีก นะครับผม ให้ มือคนใช้นี่ ภูมิพอใจนะครับผมในผลงานจั่งซี้นะครับผม มื้อนี้ก็สิมาเทสปืนให้เบิ่งเช่นเคยครับผม เอฟ ซี อ่าหลายคนครับผมทักเข้ามาอยากเห็นอ่าพรานหนุ่มยิงเป้าน้อยๆให้เบิ่งแหน่ซั้นว่าครับผม มื้อนี้ก็ สิจัดให้เลยเนาะนี่คือ อ่าไม้ขีดไฟครับผม จะเอาก้านมันนี่ล่ะมายิงให้เบิ่งครับผม นี่ผม เป็นก้านไม้ขีดครับผม ผมได้เสียบไว้แล้วติดกาวร้อนไว้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะยิงอ่าก้านไม้ขีดให้เบิ่งเนาะ ความเป็นไปได้ก็สิ เป็นไปได้ เป็นไปได้หรือบ่ได้ต้องรอลุ้นรอชมกันครับผมเพราะว่าเบิ่ง อ่าจากศรนะครับผมศรกับอ่าเป้าหมายครับผม น้อยอีหลีครับผม นี่ผม ผิดเหลี่ยมนิดเดียวก็คือบ่ถูกแล้วเนาะถึงเราเล็งตรง นี่ครับผม เราต้องอาศัยมือเรานิ่งครับผม ถ้ามือเรานิ่งเป้าหมาย บ่พลาดแน่นอนครับผมถ้าปืนเราไปตรงครับผม ถ้าปืนเราไปตรงอยู่แล้วนี่ถ้ามือเรานิ่งนี่ อ่าการยิงออกไปนี่ จั่งใดมันก็เห็นผลครับผม ถ้าปืนเราไปตรงยิงไปตรงแล้วเนาะ สำคัญก็คือการอ่าการตัดสินใจในการอ่ากดไกนี่แหละครับผมสำคัญเลย เราเล็งตรงแล้ว เราต้องตัดสินใจแค่วิเดียวนะครับผม วิหรือสองวิ ถ้าเกินนั้นคืออ่าเป้าคลาดเคลื่อนแน่นอนครับผม ยิงบ่ถูกแน่นอน ถ้าเราตัดสินใจช้านะครับผม เราต้องตัดสินใจภายใน หนึ่งวิครับผม ถ้าเราเล็งตรงเป้าแล้วครับผม ที่สำคัญเราต้องมีสมาธิครับผม การยิงการยิงเป้านี่เนาะ คือการซ้อมครับผม อ่ะ มาเบิ่งมาชมกันเลยครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอโอกาสผมยิงสองเที่ยครับผม เปิดหามาลุ้นนำกันครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวจะ ยิงให้เบิ่งเนาะ เห็นไหมครับผม นี่ครับผม การอ่าไม้ขีดครับผม การหัวไม้ขีดไฟเนาะ เดี๋ยวผมสิยิง ในระยะประมาณจักสี่เมตรครับผม สี่หรือห้าเมตรนี่แหละครับผม ห้าเมตรได้อยู่ไหมนะนับมันก่อน ห้าเมตรครับผม มาลุ้นกันครับผม เห็นไหมครับผม อ่า การไม่ขีดลมเลยนะครับผม แสดงว่าถึกเนาะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งก่อน เห็นไหมครับผม กล้องอยู่ไส โฟกัสป่ะเนี่ยผม ห้อยห้อยมันถากห้อยมันถึกอยู่เนาะ นี่แหละครับผม เห็นบ่ห้อยห้อยบินบินน้อยๆครับผม นี่ครับผม การไม่ขีดลมเลยเนาะ หักกับหมองครับผม ไม่ขีดหักกับหมองเลย เห็นไหมครับจุดอ่าขาวๆอยู่อ่าก้านหัวไม้ขีดครับผม นั่นคืออ่ารอย รอยลูกอ่าลูกดอกนี่เนาะ ห้อยลูกดอกมันถืกเนาะถืกปักนี่ครับผม มันก็สิ อ่าล่มไปครับผมนี่แหละครับผม ก็ได้ยิงให้เบิ่งแล้วเนาะ หัวมีขีดครับผม ก็ยังมีความแม่นอยู่อยู่คือเก่าเนาะครับผม นี่ผมหัวไม่ขีดครับผม ล่มก็มองเลย ปืนตัวนี้ เป็นปืนของคุณ คุณหยังล่ะคุณนงเยาว์ครับผม หรือคุณแก้วครับผมเพิ่นเฮ็ดงานอยู่อ่าประเทศนอกพู้นล่ะเพิ่นได้สั่งเข้ามาครับผมพอดีผมได้เปิดโอกาสได้อ่าเทสให้เบิ่งเลยเนาะ โอเคครับผม จั่งใดชื่นชอบผลงานแล้วก็ คอมเมนต์นะครับผม โทรสั่งโทรจองกันได้ครับผม อ่า ช่องพรานหนุ่มป่าซางครับผมเบอร์โทรที่ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด ห้า สามนะครับผมจำไว้ครับผม บ่แม่นช่องพรานหนุ่มป่าซางคือเก่าเด้อครับผมช่องป่าซางสร้างอ่าพัดอ่า ช่องพรานหนุ่มป่าซางเนี่ยโดนแฮ็กไปเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ เอฟ ซี เก่าที่ใหญ่เข้ามาติดตามกันใหม่ครับผม ผมก็สิสร้างสรรค์ผลงานให้เบิ่งกันเรื่อยๆครับผม อ่าก็เน้นคอมเมนต์ให้คือเก่าครับผม ตัวใดบ่ดีผมก็บ่อยากส่งให้นะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ